สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มแหละที่ขึ้นหน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับวันนี้มาดูกันเลยนะครับ3คู่ค่ำคืนวันอังคารแบบนี้นะครับ ไปกันที่ฟุตบอลไวท์คาสลีกาลีกของฟินแลนด์นะครับ 4 ทุ่มครึ่งครับอันดับ 11 ครับฮาก้าพบอันดับ 8 อิเวสนะครับฮาก้านี่5เกมหลังสุดชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับส่วนอิเวสชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับ Head to Head 5นัดหลังสุดที่พบกันโดยตรงเนี่ยเท่ากันเลยนะชนะฝั่งละ1นัดและเสมอไป3เกมนะครับดูตัวผู้เล่นครับฮาก้าวันนี้ใช้โยนัสฮาคิเนนครับแอนตันโปโปวิชครับและซาโลโมโอยาล่านะครับส่วนอีเวสครับมีมิเคลอัลแมนครับแชร์ซิลวานะครับแล้วก็ยารีเมตตาล่าครับคู่นี้เวสบุกไปแค่ชนะ3แต้มเต็มพร้อมเสียงหัวเราะแฟนๆมาแน่นอนแต่ถ้าเสมอไหลสุด1ข้างซึ่งเจ๊ดำดูแล้วโอกาสที่พวกเขาจะบุกเก็บ3แต้มมีสูงกว่าเจ้าถิ่นนะฮาก้าไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งในบ้านอะไรนะครับ อีเวสเองเนี่ยเล่นบุกมาแบบนี้เนี่ยเสมอเป็นอย่างน้อย1ประตูชนะก็เพียงพอมองทีมเยือนครับ อิเวสครับไปต่อกันที่ 5 ทุ่มครึ่งครับฟุตบอลEFL Trophy ของอังกฤษนะครับ ทีมจากลีกวันครับ AFC Wimbledon ครับพบกับอันดับ ทีมจากแชมเปี้ยนชิพนะชาลตันแอตเลติกครับวิมเบิลดันนี่อุ่นเครื่องมา2นัดชนะ1แพ้1ครับส่วนชาลตันเสมอ1แพ้1คู่นี้ Head to Head ก็เท่ากันเหมือนกันนะครับ5เกมหลังสุดที่พบกันเนี่ยชนะฝั่งละ2และเสมอไป1เกมนะครับดูวิมเบิลดันครับวันนี้ใช้วิลเลียมไนติงเกลครับอเล็กซ์วูดยาร์ดครับโอลี่พาวเมอร์นะครับส่วนชาลตันแอตเลติกครับมีเจสันเพียร์สชักอเนเก้และคอนเนอร์วอชิงตันครับคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้เจ๊ดำอิงทีมที่อยู่ในลีกสูงกว่าดีกว่านะครับชาลตันบุกมาก็จริงครับแต่โอกาสที่จะไม่แพ้ออกไปมีสูงและมีมุมชนะมากกว่า AFC วิมเบิลดันเจ้าถิ่นนะครับเพราะนั้นวันนี้มองทีมเยือนครับชาลตันแอตเลติกครับปิดท้ายตีหนึ่งตรงครับ EFL Trophy เหมือนกันของอังกฤษนะครับทีมจากลีก2ครับคาร์ไลล์ครับพบกับทีมจากลีกวันฟลีตวูดทาวน์นะครับคาร์ไลล์นี่อุ่นเครื่อง1เกมครับเสมอกับเกตเฮสมา 1-1 ครับส่วนฟลีตวูดเนี่ยอุ่นมา2นัดชนะ1แพ้1นะครับ Head to Head ฟลีตวูดดีกว่าชัดเจนครับ5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้คาร์ไลล์ไปแค่นัดเดียวนะครับ ตัวผู้เล่นครับคาร์ไลล์วันนี้ใช้รอดนี่แมคโดนัลล์ครับดีนเฟอร์แมนและเกวินเรลลี่นะครับส่วนฟลีตวูดทาวน์มีแดนนี่แอนดริวครับเกลนวีแลนแล้วก็เชดอีแวนนะครับคู่นี้ฟลีตวูดบุกมาเสมอไม่ได้ครับเสมอพังทั้งแถบแต่ถ้าชนะสกอร์อะไรก็ตามแฟนๆเฮลั่นๆเลยซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าคาร์ไลล์เจ้าถิ่นนะวันนี้บุกมา1ประตูก็เพียงพอนะครับมองทีมเยือนครับฟลีตวูดทาวน์ครับ สรุป3ทีมจะทำความเป้าคือวันอังคารแบบนี้นะครับอิเวสชาร์ตันแอตเลติกและฟลีตวูดทาวน์นะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและแอดที่ขึ้นหน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ